สวัสดีครับ มาพบกับนเรนมังกี้คายแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปสักพักเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ หารถค่อนข้างยากนะครับ แล้วยิ่งสภาพรถสวยๆ ที่กล้าเอามารีวิวให้ดูเนี่ยมันยากจริงๆอ่ะแต่วันนี้มีแล้วชุดใหญ่เลยอ่ะมาวันนี้ Honda Cr-v สองจุดศูนย์ อี นะครับ โฟร์ wheel ปี สองพันสิบสาม นะครับ เครื่องยนต์ สองพัน CC หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ไอ้เจ้าคันนี้มีดีอะไร เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่า ไปเลยครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมบอกก่อนนะว่าคันนี้ มาจากบ้านลูกค้ายังไงล้างชงทำความสะอาดเรียบร้อย สภาพก็ตามที่เห็นเลยอ่ะมาดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากที่ด้านหน้าก่อนเลยเนี่ยเจอตำหนิและนิดนึงนั่นเป็นรอยเหมือนแบบ กึดนิดนึงอ่ะเขาเรียกว่ากึด <laughs> แล้วภาษาผมกึดนิดนึงไม่ได้ซีเรียสผมไม่เก็บนะอันนี้แต่ถ้าอยากให้เก็บเหมือนเดิมผมเก็บให้นะครับไฟหน้ายังใสเหมือนเดิมแล้วก็มีชุดโครเมียมแต่งมาให้ด้วยนะครับกระจังหน้าผมบอกเลยว่า ร่องรอยการใช้งานมีทั่วไปแต่ไม่ได้แย่นะครับถือว่าโอเคนะไฟหน้ายังใสอยู่นะครับโครเมียมพร้อมมาให้อ่ามาดู มาดูใกล้ๆสีฝากระโปรงหน้าเต็มครับสีเต็มครับ สีเต็มทีเดียวนะครับเท่าที่เห็นมีเมื่อกี้มีรอยตรงเมื่อกี้อยู่นิดนึงอ่ะ ทีนี้มาดูมา เข้ามาครับ อ่ามาดูที่สภาพล้อกับยางหน่อยล้อนะครับเป็นยาง Maxxis ปี สองพันสิบเก้า นะเป็น สองสองห้า หกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ไม่คูดนะครับไม่มีรอยคูดเลยนะครับอาจจะมีคราบยางมะตอยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ยาง Maxxis ปี สองพันสิบเก้า ก็ยังอยู่ในสภาพกลางเก่ากลางใหม่ถ้าอยากจะใช้ได้ผมว่าใช้ได้ครับปีสองปีใช้ได้นะช่วงล่างดูสะอาดดีครับซอกเดิมดีนะขอบเขิบดูดีทีเดียวคันนี้ นะครับสีดีครับเนื้อตัวดีนะครับเนื้อตัวดีเลย เดิมๆเลยครับสีจากโรงงาน ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะ อ่ะมาดูแผงภายใน อ่า แผงภายในเป็นไงครับ อ่าร่องรอยถือว่ามีมีแต่น้อยไม่ได้ไม่ได้หนักหนาอะไรนะครับซอกประตูดูนี่ครับเดิมทุกจุดนะครับน็อตทุกตัวประตูฝั่งซ้ายเดิมครับ การันตีให้เลยว่าเดิมอ่ะเดี๋ยวดู ซอกกระดูกงูหน่อยสิ แอบเป็นไง แหม่ลูกกลมคมกริบนะครับ ถือว่าดีนะครับโครงสร้างเดิมอ่ะดูนะครับ อ่ะดูเลย นะน็อตเน็ตประตูเดิมนะครับแผ่นเพลททุกอย่างอยู่ครบ อยู่ครบเลย นะครับอยู่ครบเลยอ่าอ่ามาดูประตูหลังสิ แหมยาง ยางรีดน้ำส่วนใหญ่เจ้าสีตระกูล Honda เนี่ยส่วนใหญ่จะไปก่อนเลยแต่คันนี้ยังอยู่ในสภาพที่โอเค นะครับไม่เปื่อยไม่แตกไม่ยุ่ย นะครับมีชุดแต่งโครเมียมที่ประตูให้นะครับ สีเต็มนะครับเนื้อตัวดี นะครับประตูฝั่งนี้ไม่มีการบุบการถลอกแผงประตูด้านในอ่าฝั่งซ้ายดูไป ดูเลยครับดูซอกดูอะไร แม่คันนี้ มีเสน่ห์จริงๆนะครับมีเสน่ห์จริงๆ Honda Cr-V นะไม่ว่าจะเจนไหน ขายดีทุกตัวผมบอกเลย นะครับขายดีทุกตัวราคาไม่ตกด้วยซื้อไปใช้ขายต่อก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรเยอะมากนะครับ นะซอกประตูซอกอะไรดีนะครับ ดีครับวันนี้ อึ๊บอ่ะดู ดูแก้มท้ายไปเลยดูแก้มท้ายอ่ะดูยางล้อหลังหน่อยสิ เหมือนกันนะไม่มีรอยคูดไม่มีรอยเบียดนะครับยางเป็นแม็กซิสเหมือนกันนะครับยางปีสองพันสิบเก้าแว้ขอบบังโคลนเลยคันนี้เนียนกิฟเลยเนาะ ดูดีครับ นะ ดูสติกเกอร์ Honda ยังอยู่เลย นะครับ มาด้วยชุดแต่งโครเมียมนะกรอบไฟทั้งหน้าทั้งหลังเลยทีเดียวนะครับก็ดูหรูหราเพิ่มมากขึ้นอีกนะ อ่ะแผงท้ายแผงท้าย ก็โอเคนะ มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับรอยนิดๆหน่อยๆอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูใต้ท้องเครื่อง แอ ใต้ท้องเครื่องสะอาดครับ สะอาดทีเดียว นะ อ่ะเดี๋ยวมาดู ท้ายหลังบ้างนี่นะขับสี่ นะครับ อ่ะดูฝาท้ายหลังสิ มาดูว่าสะอาดแค่ไหนนี่มีพรมกัน นะครับมีพรมให้ด้วยนี่ดูคุณดูเนื้อเดิมของมันโอ้โหพรมสะอาดมาก ดูโอ้โหล้ออะไหล่ครบ ล้ออะไหล่นี่แทบจะไม่เคยลงพื้นเลยนะเท่าที่ดูไม่เคยแกะเอามาใช้งานเลย นะครับซอกเซิร์กทุกอย่างเดิมดีทีเดียว นะอุปกรณ์ ส่วนต่างๆอยู่ครบครันเลยนะครับอยู่ครบครันเลย นะ เบาะตัวนี้จะเป็นพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ หกสิบ สี่สิบ ก็ถือว่าอเนกประสงค์ดีครับ จะใช้เก็บของอะไรก็ได้นะครับ สามารถพับเบาะแล้วก็ยื่นเข้าไปได้เก็บได้อีก อ่ะ มาดูฝั่งขวาบ้าง ล้อหลังขวา แม่คนนี้ขับรถเก่งนะเนี่ย รถปีหนึ่งสามไม่มีคูดไม่มีอะไรเลย ล้อไม่มีคูดเลยครับ ยาง Maxxis Bravo เหมือนกันนะ ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันเลย อ่ะ มาดูที่เนื้อสีสิ แม่ คันนี้นี่ เนื้อสัมผัสดีจริงๆเลยนะครับ สีโรงงานนี่เวลามันลูบนี่มันรู้สึกดีมากเลยเนาะ อ่ะ อ่ะ ดูครับแผงประตู แม่ ถือว่าสวยนะ ถือว่าสวยเลยแหละ อ่ะ เดี๋ยวผมแกะ จางประตูให้ดู อึ๊บ อ่า แน่นเชียว ครับ โครงสร้างเดิมดีครับ เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะ ซอกประตูน็อตเดิมทุกตัวนะ ซอกประตูน็อตเดิมนะครับแหมถือว่าโครงสร้างคันนี้นะมีเสน่ห์มากๆเลย เนื้อสีเนื้อตัวเดิมดีทีเดียว อ่ะ มาดูฝั่งประตูที่ใช้งานเยอะที่สุด อ่ะ มาดูครับ นะครับ ดูดิ ถือว่าเปิดประตูระวังนะเนี่ยคันนี้ สันขอบอะไรไม่บุบไม่ถลอกเลยอ่ะ อ่ะ ดูแผงข้างประตู เอ๊ะ มีนี่ถลอกนิดหน่อย เป็นทุกคันเกือบทุกคันนะครับ ของเจ้าตระกูล Honda นะครับ เป็นเกือบทุกคันนะครับ สัมผัสดูนะครับ พวงมาลัยทุกอย่างเบาะเบอนี่ผมอยากจะบอกว่าเบาะคันนี้นี่เบาะหนังเดิมจากโรงงานผมบอกเลยว่า เดี๋ยวมาย้อนดูกัน อ่ะ ดูซอกดูอะไรกันก่อน เออซอกเดิมนะครับ ซอกเดิมนะจ๊ะ น็อตเดิม อ่ะ ดู อ่ะดูโครงกระดูก อ่ะ ดูเลย เม็ดกลมนะครับ ครบทุกเม็ดนะครับ ทุกเม็ดอาร์ค อ่า อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูภายในกันนะจ๊ะ อ่ะ มา ทีนี้ในส่วนของภายในนะครับ คันนี้ที่ผมจะพูดหลายๆคลิปเสมอว่ารถที่ผมชอบก็คือภายใน ภายในนะมันจะเป็นตัวฟ้องเลยว่าการใช้รถของเจ้าของเก่าสภาพมายังไง อ่ะ คุณดูเลย นี่คือรถปี สองพันสิบสาม นะครับ อ่ะ คุณดู เลขไมล์ สองแสนสอง เหมือนจะเยอะแต่ไม่ได้เยอะนะ เพราะรถ สองพัน และที่สำคัญคือเข้าศูนย์ตลอดด้วย เช็คประวัติได้เลยนะครับ นะ เช็คประวัติได้เลย นะครับอ่าเห็นไหม เบาะดีนะครับทั้งหน้า เบาะคู่หน้าทั้งคนขับทั้งคนนั่งผมบอกเลยว่าไม่แตกไม่ทรุดนะครับดูคุณดูดูปีกเบาะนะครับดูคุณดูปีกเบาะ โอ้โหผมบอกเลยไม่มีล้มไม่มีอะไรเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะไฟฟ้านะครับตัวท็อปต้องไฟฟ้านะแล้วก็ดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยปุ่มไม่มีลอกไม่มีอะไรเลยนะครับถือว่าอยู่สภาพดีทีเดียว นะครับดีทีเดียว อ่าแอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็นอ่ะทีนี้มาดูเบาะหลัง อ่ะ เบาะหลังเบาะหลังก็เช่นกันนะครับสภาพ นะครับ เป็นรถครอบครัวที่ไม่ได้นั่งเป็นครอบครัวแน่นอนคันนี้น่าจะใช้กันแค่คนสองคนนะครับเป็นรถครอบครัวที่ใช้คนสองคนเองนะครับถือว่า เต่งตึงครับกลิ่นดีด้วยคันนี้ ฝ้าเพดานไม่เลอะนะครับไม่เลอะไม่ย้อยไม่ย้วยนะจ๊ะ อ่า ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคมากๆนะครับโอเคมากๆอ่ะไปดูห้องเครื่องกัน แหม ห้องเครื่องโคตรเนียนโคตรกริปผมบอกเลยว่าห้องเครื่องโคตรเนียนโคตรกริปอ่ะคุณดูไล่ดูซอกประตูน็อตก่อนเลยเดิมจริงๆครับ ไล่ขึ้นไปเลยครับตามตะเข็บตามรู ไม่เคยทำสีเลยนะครับ แผ่นสติ๊กเกอร์เลเบอร์ทุกอย่าง อยู่ครบคันนะครับ มอกงมกกพอสรนคันนี้มีครบทุกอย่างนะครับ อ่านะ นะดูดิห้องเครื่องสวยมากเครื่องไม่มีเยิ้มนะครับอย่างที่บอกคือเป็นรถที่เข้าศูนย์ตลอดคุณดูลูกยางขอบฝาเครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะครับคันนี้ผมบอกเลย ดีนะครับคานหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดคันนี้ นะครับ ใครได้ไปคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อ่ะ รถ Cr-v นะครับปี สองพันสิบสาม เลขไมล์ สองแสนสอง เข้าศูนย์ตลอด มังกี้คาร์เคาะราคาที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท มีเครดิตจัดได้เต็มนะครับ รถแลกแจกแถมอะไรผมไม่มีนะช่วงนี้เพราะผมบอกรถหายากจริงๆเอาเป็นว่าเรื่องหลังการขายผมดูแลให้อย่างดีนะครับเครื่องเกียร์สองปี สองหมื่น โลเหมือนเดิมในกรณีที่จบเต็มนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนออกนะครับทุกอย่างผมดูแลให้ดีที่สุดนะครับแต่เรื่องรถแลกแจกแถมช่วงนี้ของดก่อนจริงๆเพราะว่ารถหายากและราคาแพงมากเอามาขายให้ไม่ได้กำไรเยอะแล้วตอนนี้เหลือนิดหน่อยแต่ก็อยากอยากจะทำอยู่นะครับวันนี้มังกี้คาร์ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.